สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีธนูนะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไพ่3ใบบอกอะไรกับเราบ้างในราศีธนูนะ ใบแรกเป็น6ถ้วย 6ถ้วยคือ สิ่งเดิมๆ สิ่งที่ผ่านมาแล้ว สิ่งเก่าในอดีต คนเก่าคนคุ้นเคย คนที่เคยรู้จัก ที่ทำงานเก่า งานเก่าๆที่เคยทำมา โครงงานเก่า โปรเจกต์เก่า ความรู้เก่าๆ6ถ้วยมันเป็นเหมือนความทรงจำในอดีต สิ่งที่ผ่านมาแล้ว เราอาจจะย้อนรำลึกถึงมันหรือกระทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือคุณกำลังทำงานที่เกี่ยวกับเด็กก็ได้ เด็กและเยาวชน คนที่มีอายุน้อยกว่า คุณอาจจะคบคนที่มีอายุน้อยกว่าอยู่ก็ได้นะ ความหมาย6ถ้วยมันจะประมาณตรงนี้ เก่าๆ คนรู้จักคนคุ้นเคย คนที่มีอายุน้อยกว่า ทีนี้ The Tower ขึ้นมา The Tower คืออะไร ล้มล้าง ล้มเลิก เพื่อสร้างใหม่ มันเป็นยังไงล่ะ งานเก่าที่คุณเคยทำมา สิ่งเดิมๆที่คุณทำมา หรือคนเก่าๆ คนเดิมๆ คนอายุน้อยกว่าที่คุณคบอยู่ อาจจะเลิกกันก็ได้ อยู่ๆก็จะเลิกลาห่างหายกันไป อะไรอย่างเงี้ย งานเก่าๆ อาจจะเจ๊งก็ได้ นะ งานเก่าๆ ขายของเก่าอะไรเงี้ย คุณอาจจะขายไม่ดี หรือโปรเจกต์เก่าๆ เรื่องเดิมๆที่ผ่านมามันอาจจะไม่ค่อยดีสำหรับคุณก็ได้ เพราะว่าคุณอยากจะลืม อยากจะเริ่มจาก เขาเรียกว่า The Tower เนี่ยมันพังทลายลงมา แล้วเราก็ จะสร้างใหม่ อยู่ๆมันก็ล้มขึ้นมาแบบกระทันหัน อยู่ๆก็เลิก อยู่ๆกับ โดนเอาคืน แบบกระทันหันด้วยนะ แต่ไพ่ The Tower คือ เหมือนเราล้างกระดานอะล้างกระดานแล้วเริ่มใหม่ จบแล้วเริ่มใหม่ แต่เป็น The Sun เอ้ย เป็น The Moon ใบสุดท้ายเป็น The Moon ใบที่3นะ The Moon คือความหวังขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้ ประมาณว่าหวังได้แต่หวัง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะขอคืนดี นะ ขอคืนดี เพราะคุณ มีเรื่องราวที่ทำให้เลิกกันแล้ว ความหวังที่จะกลับมาคืนดีหรือคนเก่ากลับมาหา ถ้าขึ้น3ใบ ถ้าขึ้น The Moon เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้หวังนะ ในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้อาจจะยังไม่มา อาจจะยังไม่กลับ งานเก่าๆ งานเดิมๆที่เราเคยคาดหวังไว้ว่ามันจะดี ในช่วงนี้มันยังไม่ดี เพราะว่า The Tower มันจบเพื่อร่างใหม่ คือเราต้องมาเริ่มสร้างกันใหม่ The Tower นะ มันพังทลายไปแล้ว ความรู้สึกดีๆอะไรดีๆ มันพัง มันสูญสลาย ไปแล้ว แต่มันเป็นการ ล้ม เป็นการล้าง เพื่อเราที่จะสร้างใหม่ สร้างความรู้สึกดีๆขึ้นมาใหม่ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกกับเขาไม่ดี แต่ความรู้สึกไม่ดีมันพังไปแล้วเรากลายเป็นรู้สึกดี ประมาณนี้นะจากที่เรารู้สึกดี ความรู้สึกดีจะพังทลายกลายเป็นรู้สึกไม่ดี ประมาณนี้นะนักเรียนนักศึกษาอย่างงงนะโอเค The Moon The Moon มันเราหวังที่จะทำเรื่องเก่าๆไม่ได้ละหวังจากคนเดิม หวังจากโครงงานเก่าหวังจากอาชีพเก่าๆรายได้เก่าๆหวังจากการทำงานหนทางเดิมๆหวัง ที่จะใช้ลูกน้อง บริวารก็ได้นะเราจะใช้บุตรหลานที่มีลูกน้องบริวารที่มีอายุน้อยกว่าเราจะไปใช้ไว้วานเขาก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะว่า The Moon มันหวังพึ่งพาไม่ได้ หรือ ราศีธนู บุตรหลาน หกถ้วยอาจจะแทนบุตรหลานก็ได้นะบุตรหลานเด็กๆอาจจะทำของเสียของพังทำให้เรารู้สึก นอยๆไม่ค่อยสบายใจทำให้เราเซ็งๆอันนี้ก็เป็นไปได้ก็เพราะฉะนั้นราศีธนูอาจจะต้องระวังนะลูกหลานบริวาร ลูกหลานบริวารทำของเสียของพังThe Tower มันพัง อาจจะต้องซื้อใหม่ของเสียของพังก็ไม่เป็นไรซื้อใหม่เอาชีวิตลูกหลานไว้ก่อนถ้ามันไม่ได้อะไรมากมายแต่มันจะทำให้เรารู้สึกหน่อย The Moon นี่มันรู้สึก ว่าไม่น่าอะไรไม่น่าปล่อยไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก The Moon มันเป็นแค่ความเศร้าใจเป็นความเซ็งๆเบื่อๆบางคนบางท่านอาจจะไหว้วานให้ลูกน้องทำงานบางสิ่งบางอย่างแต่ลูกน้องไม่ได้ดั่งใจ ทำให้เรารู้สึกผิดหวังThe Tower กับ The Moon นี่คือ ผิดหวังอย่างรุนแรง ผิดหวังเหมือนแบบว่า คาดหวังไว้เยอะแต่มันไม่ได้อย่างที่หวังบางคนบางท่านเป็นหัวหน้างานบอกลูกน้องไปช่วยขายงานแต่ขายงานปรากฏว่าขายไม่ได้ประมูลงานไม่ได้หัวหน้าก็ถ้าคุณทันราศีธนูเป็นหัวหน้าคุณจะรู้สึกโอ้เซ็งอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนอยู่บ้านอามงอาม่าอะไรเงี้ยที่เป็น คุณยงคุณยายที่เป็นราศีธนูนะระวังลูกหลาน ลูกหลานจะทำให้ของเสียของพังแล้วคุณจะรู้สึกแหมไม่น่าเลยอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึก ผิดหวังรำคาญใจนะ ก็คืออาจจะต้องระวังเรื่องบุตรหลาน คนที่มีอายุน้อยกว่าสรุปก่อนสรุปราศีธนู คนที่ฟังคลิปนี้อยู่นะนักเรียนนักศึกษานะ บุตรหลานบริวารอาจจะทำให้ ของพังของเสียหายอันนี้เข้าใจนะ บุตรหลานบริวารอาจจะทำของเสียของพังของหาย แล้วคุณเองก็อาจจะรู้สึกไม่สบายใจแค่นี้เองเรื่องราวมีแค่นี้ไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่ถามว่าอนาคตล่ะเหตุการณ์ต่อจากนี้ฟังดีๆนะชาวราศีธนูเหตุการณ์ต่อจากนี้ในอนาคต พังก็ซื้อใหม่ดิคุณก็จะได้ของใหม่ไง เกณฑ์มีเกณฑ์นะเกณฑ์ จะได้ของใหม่ เพราะอะไรเพราะมันพังไปแล้วมีเด็กทำพังไปแล้วคุณก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรคุณก็หน่อยๆเสร็จแล้วคุณก็ไปซื้อใหม่เพราะว่า The Moon ต่อจาก The Moon เป็น The Sun The Sun คือความสดใสโอกาสใหม่สิ่งใหม่เพราะฉะนั้น ตอนนี้คุณอาจจะเซ็งเพราะของพัง แต่ในอนาคตคุณจะรู้สึกดีอันนี้ดีไหม การอ่านไพ่แบบนี้นะนักเรียนนักศึกษาลองดูนะ โอเคสรุปชาวราศีธนู มีเกณฑ์ให้ระวังของเสียของหายของพังเพราะบุตรบริวาร แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับของที่มันเสียของที่มันพังแล้วอ่ะช่างมันเถอะคุณจะดีใจมีความสุขแฮปปี้กับของใหม่ คุณก็จะได้ของใหม่มาครอบครอง โอเคจบแล้วกับชาวราศีธนู เห็นไหมนักเรียน โอเคเวลาเราอ่านไพ่3ใบเราก็ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาแต่ละใบ ว่ามันเป็นเรื่องราวค่อยๆผูกเรื่องราวกันไปนะโอเคจบแล้วนะ ใครมีปัญหาเรื่องการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ออกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากรู้ความหมายของไพ่ลองปรึกษาดูนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ